สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
บทความพิเศษโดย อาจารย์กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับวันนี้ บทความพิเศษกลับมาพบกับพี่น้องครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้ น้อมรับ สิ่งที่เป็นบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา น้อมรับสิ่งที่เป็น แบบอย่าง คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้อัลลอฮ์รักเรา กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนี มุฮัมมัดจงกล่าวเถิด อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้าหากพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์แล้วล่ะก็ฟัตตะบิอูนีจงปฏิบัติตามฉันยุฮบิบกุมุลลอฮ์ อัลลอฮ์ตาลานั้นจะทรงรักพวกท่านทั้งหลาย พี่น้องครับ ฉะนั้นการเรียนรู้การปฏิบัติตาม คำสอน ของอัลอิสลามตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์นี่เป็นเรื่องที่ เรานั้น จะต้องไขว่คว้า พี่น้องครับหนังสืออิสลาม คำสอนอิสลาม ที่มีอยู่ในโทรศัพท์หนังสืออิสลามที่วางอยู่ในบ้านของเรา ตำราต่างๆเนี่ย นะครับมันไม่ได้วิ่งมาแล้วก็มาเปิดให้เราอ่านนะครับ แต่เราเนี่ยต้องนำตัวเราเองเนี่ยไปหามัน กุรอานวางอยู่ในชั้น กุรอานไม่ได้ลอยมาแล้วก็มาเปิดให้เราอ่านไม่ใช่ครับ แต่ว่าเราต้องเดินไปที่ชั้นวางหนังสือ แล้วก็หยิบอัลกุรอานมาเปิด นะครับ ไปในชั้นวางหนังสือแล้วก็หยิบตำราศาสนาเปิดแล้วเนียดตั้งใจเลยว่าต่อไปนี้เนี่ยฉันจะให้กับอัลลอฮ์วันละสิบห้านาทีวันละครึ่งชั่วโมง ด้วยการอ่านตำราศาสนา หรือพี่น้องทั้งหลายเนียดแล้วตั้งใจเลยว่าต่อไปนี้เนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะอ่านเราขับรถยนต์อยู่เนี่ยฉันเนียดแล้วตั้งใจเลยว่าฉันจะเปิดวิทยุเสียงอิสลาม นะครับเพื่อที่จะให้เสียงวิทยุเสียงอิสลามเนี่ยทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องเนียดครับพี่น้อง ต้องตั้งใจ แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงตอบรับ ในสิ่งที่มันเป็นความตั้งใจของเรา เราตั้งใจจะทำความดีเราได้หนึ่งแล้วลงมือปฏิบัตินะครับได้ร้อยหนึ่งถึงเจ็ดร้อยเท่า นะครับขึ้นอยู่กับความยากลำบากในการที่เราจะนำตัวเองไปสู่การปฏิบัติ อัลลอฮฺจะให้ผลบุญมากกว่านั้นอีก นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนบริบทที่แตกต่างกันไป นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะได้กล่าวย้ำกับท่านพี่น้องว่า เรานะคนสองโลกคือโลกดุนยาแล้วก็โลกอาคิเราะห์ เราอย่าเป็นคนที่อยากสบายแต่ดุนยาแต่ กลับสู่โลกอาคิเราะห์เราไปพบความลำบาก ดุนยาเราสบายเรามีเงินมีทองมีเกียรติยศมีชื่อเสียงใครๆก็ยอมรับเรียกเราว่าอาจารย์ใครๆก็ยอมรับเรียกว่าเรานะท่านครู แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราไม่ได้เป็นคนที่มีอามานะห์ไม่เป็นคนที่มีความซื่อตรง โลกอาคิเราะห์นี่เราลำบากนะครับถ้าอยู่ในสถานะอาจารย์เนี่ยโดนสองเท่าเลยนะครับ เรียกว่าสอนคนอื่นแล้วตัวเองไม่ปฏิบัติอันนี้ต้องระวัง หรือคนทั่วๆไปก็ตามแต่เนี่ยนะครับอย่าเป็นคนที่หวังสบายในดุนยาแล้วก็ลำบากในอาคิเราะห์ แต่เราต้องหวังที่จะสบายทั้งดุนยาและหวังที่จะสบายทั้งโลกอาคิเราะห์ด้วย นะครับจะสบายโลกอาคิเราะห์ทำไงครับก็ทำดุนยาของเราให้ดี นะครับให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาอินชาอัลลอฮ์ครับโลกอาคิเราะห์ตั้งแต่อาคิเราะห์น้อยที่เรากำลังเดินทางไปสู่มันก็คือหลุมกุโบรเนี่ยเราก็จะได้รับความสบาย ได้รับการขยายกุโบสกว้างเป็นเจ็ดสิบศอก มีแสงรัศมีอยู่ในนั้นอย่างสว่างไสว ไม่มืดทึบไม่มีสัตว์ร้ายมากัดกิน นะครับ ในขณะที่เรานอนอยู่ในหลุมกุโบร์จะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าดุนยาของเราดีไงดุนยาของเราใส่ใจไงดุนยาของเราเนี่ย มัดหัวใจของเราให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นไง หัวใจเราไม่กระด้างนี่ก็คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องย้ำกันบ่อยๆผมคุยกับท่านพี่น้องเกี่ยวกับในเรื่องพฤติกรรมบางอย่าง ที่เราไม่ควรที่จะทำนะครับก็คือพฤติกรรมของการล้อเลียนหัวเราะ นะครับพูดถึงข้อตำหนิของคนอื่น อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องสอนลูกสอนหลานของเรา อย่าปล่อยให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเดี๋ยวครูเขาก็สอนเอง พี่น้องอย่าไปรอครูที่โรงเรียนเขาสอน เราเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยเราเนี่ยเป็นครูที่ใกล้ชิดกับลูกศิษย์มากที่สุดกับลูกของเรามากที่สุด เราต้องสอนมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาวันวันหนึ่งจะไปอยู่กับครูที่โรงเรียนวันละหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแต่กลับมาอยู่ที่บ้าน นะครับ ก็ต้องมาอยู่ใกล้ชิดเรา เราในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เรานั้นจะต้องกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูรุนอันรออียะติ คนที่เป็นผู้ปกครองนั้นจะต้องถูกสอบสวนในสิ่งที่ตัวเองนั้นปกครองอยู่ เราก็จะต้องถูกสอบสวนนะอัลลอฮ์ถ้าหากว่าลูกของเราเนี่ยไม่เป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการของศาสนา ทำตัวตามสบาย ไม่ใส่ใจต่อสิ่งที่เป็นคำสอนจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างยิ่ง นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ลูกเราไม่มีความรู้เลยในเรื่องของการไปหัวเราะเยาะดูถูกขำขันชอบอกชอบใจ นะครับกับการที่พูดถากถางใครเขาได้ เห็นเพื่อนเขาติดอ่างก็เอามาล้อเลียน เห็นเพื่อนเขาเดินขากับเพขาเป๋ขาแปรก็เอามาล้อเลียน นะครับคนอย่างนี้มันมีนะครับไม่ใช่ไม่มี นะครับเอ่อแล้วก็ พูดแล้วเนี่ยขำขันกันเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าสะใจนะครับกับการที่ได้ดูถูกได้ล้อเลียนคนอื่น อย่างนี้ ขอให้เป็นงานของชัยฏอนอย่าให้เป็นงานของผู้ศรัทธาก็แล้วกัน นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรามาเตือนกันพี่น้องทั้งหลายเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีขึ้นจริงในสังคมของเรา เราอย่าปฏิเสธว่าเรื่องนี้มันไม่มีหรอกอาจารย์ นะครับเรื่องนี้เนี่ยมันมีสิ เพราะนบีเนี่ยเอาเรื่องนี้มาสอนก็แสดงว่าเรื่องนี้มันต้องมี นะครับมีในสังคม การที่มีการเรียนการสอนฟัรดูอีนการที่มีการเรียนการสอนภาคฤดูร้อนเรามีคนหลากหลายนะครับเช่นบ้านป่าเนี่ยนะครับ ก็มี เด็กนักเรียนที่เป็นลูกหลาน คนผิวดำนะครับมาเรียน พ่อแม่เป็นคนดำในแอฟริกาลูกเป็นคนดำมาแอฟริกาเมื่อเข้ามาเรียนแล้วแรกๆก็อาจจะดูแปลกๆนะครับแต่ปรากฏว่าเด็กแอฟริกาเหล่านี้เนี่ยพูดได้พูดไทยได้ชัด นะครับเขาได้ทั้งภาษาอังกฤษเขาได้ทั้งภาษาบ้านเขาแล้วก็เขายังได้ภาษาไทยด้วย เมื่อเขามาเรียนแรกๆก็อาจจะ คนนักเรียนอาจจะไม่กินน้ำใกล้เขาไม่กินข้าวใกล้กับเขามันมีความรู้สึกแปลกๆแต่ครูบาอาจารย์ที่ดีครูบาอาจารย์ที่เขามีความ ต้องการที่จะให้เด็กนั้นมีความยอมรับ นะครับกับความแตกต่างเหล่านี้เขาก็พร่ำสอนเขาก็แนะนำ นะครับให้ อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งนะครับแล้วก็หลายๆโรงมีอย่างนี้ เหมือนกับโรงเรียนบางโรงเนี่ยนะครับมีหลายเชื้อชาติอยู่ในโรงเดียวกันมีทั้งคนไทยจีนมีทั้งคนไทยพุทธมีทั้งคนไทยอิสลาม นะครับมีความแตกต่างกัน นะครับ แต่ถึงแม้คนละศาสนาก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ยจะไปดูถูกเขาได้ จะไปด้อยค่าเขาได้ จะไปเห็นข้อตำหนิอะไรต่อมีอะไรของเขาแล้วก็เอามานั่งพูดกันขำๆกัน นะครับอันนี้มันไม่ใช่มารยาทที่อิสลามสอนเอาไว้ เพราะไม่แน่นะครับลูกหลานมุสลิมของเราเนี่ยเรียนในโรงเรียนสามัญหลายโรงด้วยกันมันมีผู้คน ที่อยู่ในโรงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับที่ผสมปนเปเป็นพหุวัฒนธรรมในโรงต่างๆเหล่านั้นเราก็ต้องสอนลูกของเราถ้าหากว่าลูกของเราไปอยู่ในโรงเรียนเหล่านั้น นะครับเพื่อที่จะให้เขาอยู่ในสังคมตรงนั้นได้อย่าง อย่างดีตามคำสอนของอิสลามเมื่อเขาโตขึ้นมาแล้ว นะครับเขาก็ตระหนักในคำสอนเขาไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะตระหนักในคำคุณค่าที่มาจากคำสอนกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ วันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรานั้นจะต้องเอามาสอนกันมาเน้นย้ำกัน นั่นก็คือในเรื่องของอันนามีมะ อันนามีมะนั่นก็คือการยุแยงตะแคงรั่ว ยุให้คนทะเลาะกัน ยุให้คนนั้น บาดหมางกัน จริงๆแล้วมันไม่ใช่งานของผู้ศรัทธา เป็นงานของชัยฏอน แต่อาจจะมีมุสลิมบางคน ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้พูดว่ามุสลิมทุกคนนะครับพี่น้องฟังให้ดีมุสลิมบางคน นะครับที่ไม่ได้ใส่ใจต่อ คำสอนจากอัลกุรอานที่ไม่ได้เกรงกลัวการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับชอบที่จะสร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นกับคนสองคนหรือกับในสังคม ของคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นี่เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุด เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำมากที่สุด เพราะว่าอันนามีมะห์เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากกับบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะมีคน ที่จะมีต่อคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ พี่น้องครับ คำว่าอันนามีมะห์เนี่ย ท่านฮาฟิซอิบนุฮะญัรนะครับได้ให้ความหมาย ของอันนามีมะห์เอาไว้ โดยสรุปจากท่านอิหม่ามกอซาลี นะครับโดยท่านกล่าวว่าอันนามีมะห์เนี่ยตามรากศัพท์เดิมนั้นเนี่ยหมายถึง การถ่ายทอดคำพูดให้แก่ผู้ที่ถูกพูดถึงได้รับรู้ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม แต่ที่สำคัญนั่นก็คือการเปิดเผยเรื่องที่เจ้าตัว หรือผู้รับฟังเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ผู้ถ่ายทอดเองก็ไม่พอใจในเรื่องนั้น เรื่องที่เจ้าตัวเขาไม่พอใจนะครับสรุปสั้นๆแล้วเราก็เอาไปโอบถ่ายทอดกันจนกระทั่งสาวมันปาก นะครับ จนกระทั่งทำให้ทั้งสองฝ่ายเขาทะเลาะกัน นักวิชาการกล่าวว่าการยุแย่เนี่ยก็คือการนำคำพูดของบุคคลหนึ่งไปเล่าให้ผู้อื่นฟัง โดยมีเจตนาสร้างความเสื่อมเสียระหว่างพวกเขา คือแปลว่าเจตนาไม่ดีครับไอ้คนเนี้ย ไอ้ขัวเนี่ยไอ้คำว่าไอ้ขัวคนเนี้ยก็คือคนที่มีพฤติกรรมอย่างเนี้ย นะครับ นำคำพูดของบุคคลคนหนึ่ง ไปเล่าให้ผู้อื่นฟัง โดยมีเจตนาคืออะไรครับสร้างความเสื่อมเสียระหว่างพวกเขา พี่น้องว่าคนอย่างนี้เลวไหม คนอย่างนี้อยู่ในขั้นที่ว่า เลวอย่างมากทีเดียวคนอย่างนี้คบไม่ได้ คนอย่างนี้ใกล้ชิดด้วยไม่ได้ เพราะอะไรครับอันตรายอย่างมากทีเดียวอยู่ที่ไหนนะครับที่นั่นก็ไม่มีความสุขหรอกครับเพราะอะไรเพราะว่าคนอย่างนี้จะสร้างให้คนในกลุ่มทะเลาะกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ตรัสไว้ในซูเราะตุลกอลัม นะครับพระองค์ได้บอกว่าวะลาตุเตียกุลละฮัลลาฟิมมะฮีน และพวกเจ้าอย่าได้เชื่อฟังปฏิบัติตามผู้ที่ชอบสาบาน ในสิ่งที่ชั่วช้า คนที่ชอบสาบานในสิ่งที่ชั่วช้าเนี่ยอัลลอฮ์บอกอย่าเชื่อฟังปฏิบัติตาม ฮัมมาซิมมัชชาอิมบินามีม นะครับ ผู้ที่นินทาเที่ยวตระเวนยุแยงผู้อื่นนะครับ ผู้ที่ชอบนินทาเนี่ย อัลลอฮ์บอกอย่าไปเชื่อฟังปฏิบัติตามคนพวกนี้ ผู้ที่นินทา นะ ที่เที่ยวตระเวนยุแยงผู้อื่นมันนาอิลลิลคอยริมุอ์ตะดินอาซีม ผู้ที่ขัดขวางการทำความดีผู้ที่ละเมิดนะและกระทำบาป ผู้ที่ละเมิดและกระทำบาป คนพวกนี้เนี่ยพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮ์ห้ามเอาไว้ อย่าได้ไปเชื่อฟังปฏิบัติตาม นะครับผู้ที่ชอบสาบานผู้ที่ชอบนินทาตะเวนยุแยงคนอื่นให้ทะเลาะกัน ผู้ที่ชอบขัดขวางการทำความดีผู้ที่ละเมิดผู้ที่กระทำบาป นะครับเห็นไหมพี่น้องทั้งหลายนี่ก็คืออัลลอฮฺตะอาลาได้ บัญญัติ เรื่องนี้ นะครับเรื่องที่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยไว้ในอัลกุรอาน เมื่อเราเรียนรู้อย่างนี้แล้วพี่น้องทั้งหลาย พฤติกรรมเหล่านี้ถ้ายังมีอยู่เนี่ยต้องเลิกเลยนะ คือถ้าเราเป็นคนแบบนั้นนะ เราต้องเลิกเลย และถ้าหากว่าเราเห็นคนแบบนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มของเรา เราต้องออกห่างโดยทันทีพี่น้อง แล้วก็ไม่ใช่ออกห่างเดียวนะต้องเตือนเขาด้วยถ้าหากว่าเรามีความสามารถที่จะเตือนได้เนี่ยก็ต้องเตือน พี่น้องครับ มีหะดีษบทหนึ่งนบีบอกอย่างนี้นะครับ อันฮุซัยฟะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละซะมิอตุนนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุ ลายัดคุลุลญันนะตะกอตตาตุน รอวาฮุลบุคอรียุวะมุสลิมุน ได้มีรายงานจากท่านฮุซัยฟะห์กล่าวว่าฉันได้ยิน นะครับซามิอะตุนนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันได้ยินท่าน รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า นะลายะดคุลุนญันนะตะกอตตาตุน กอตตาตนะครับกอตตาตเนี่ยก็คือผู้ที่ยุแย่ให้คนทะเลาะกันนั้น กอตตาตคือผู้ที่ยุแย่ให้คนทะเลาะกันนั้นเนี่ยจะไม่ได้เข้าสวงสวรรค์ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายกอตตาตเนี่ยนะครับ คนที่เป็นคนกอตตาตก็คือคนที่ชอบยุแย่ให้คนทะเลาะกัน คนคนนี้ไม่ได้เข้าสวรรค์ บางคนนี่ก็แปลกนะพี่น้องเขารักกัน แต่ว่าไอ้ขัวเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกหมั่นไส้ ไม่ชอบมีความรู้สึกไม่สบายใจ เลยก็คิดหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้ คนที่เป็นพี่น้องกันในตระกูลเนี่ยมันทะเลาะกัน คนที่เป็น คนในตระกูลเนี่ยต้องทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกันในเรื่องที่ดิน ที่ดิน หลักปักเขตที่ดินนะครับ อะไรต่อมีอะไรเนี่ย นะครับก็ ไปพูดนะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิดความบาดหมางกัน เราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนในตระกูลเขาหรอกเราเป็นคนนอก แต่เราเนี่ยก็ นำเอาเรื่องที่เรานั้นเนี่ยไปแอบฟังมาจากคน ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันโดยที่เราไม่รู้ข้อเท็จจริง โดยที่เราไม่รู้ข้อเท็จจริงแล้วก็นำไปถ่ายทอดให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังซึ่งเป็นพี่เป็นน้องกัน นะครับ เมื่อเราไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรเลยเจตนาของเราคืออะไรครับสร้างความเสียหายสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นระหว่างพวกเขานี่คือเจตนาของเรา ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าลายะดคุลุนญันนะตะกอตตาตุน นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม พี่น้องระวังให้ดีพฤติกรรมอย่างนี้นะ ใครที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ ทำงานศาสนาอยู่ในองค์กรเดียวกันนะครับสอนโรงเรียนเดียวกันทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันอย่ามีลักษณะของกอตตาต นะครับก็คือชอบที่จะให้คนในองค์กรเดียวกันเนี่ยเขาทะเลาะกัน ไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรก็นิ่งเฉยเสีย นะครับไม่ต้องไปพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง โดยที่เราไม่ได้รู้ข้อมูลแห่งความเป็นจริง หรือผู้ที่รู้อยู่ในเหตุการณ์แต่นำไปเล่าและไปเล่าแบบผิดๆถูกๆนะครับมันก็เกิดความเสียหายระหว่างคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน นะครับกลายเป็นคนทำงานศาสนาทะเลาะกันเอง คนทำงานศาสนาสอนโรงเรียนเดียวกันทะเลาะกันเอง คนออกบรรยายศาสนาอยู่องค์กรเดียวกันทะเลาะกันเองมาจากใครล่ะมาจากไอ้คนซึ่งที่มีพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นกอตตาตุนอย่างที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ กอตตาตุนก็คือคนที่ยุแย่ให้คนทะเลาะกันพี่น้องจำให้ดีนบีบอกว่าคนอย่างนี้จะไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับนำเรื่องนี้มาบอกกันไว้ เพื่อที่จะได้ ให้เราระมัดระวัง นำเรื่องนี้มาบอกมาเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะให้คนที่มันกำลังมันปากอยู่เนี่ย คนที่มันสะใจอยู่เนี่ยเห็นคนอื่นเขาทะเลาะกันแล้วรู้สึกสบายใจอยู่เนี่ย ให้มันรู้เถอะว่าคนอย่างมันเนี่ยจะไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมฝากเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ให้ความสำคัญนำเอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับมาเตือนกันบอกกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยขึ้นกุตบะห์เนี่ยนะครับสอนกันได้บอกกันได้เรื่องอย่างนี้เพื่อที่จะให้สังคมของเรามีความเรียบร้อยสังคมของเรานั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ขัดแย้งกันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา